อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อ หนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กามะละกอที่พ่อนั้นหว่าน ปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า พุ่มกระดังงาเหลืองซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่ ชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงาน เพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่า มีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม่